ที่จังหวัดตากคุณเคยดูข่าวนี้ไหม จังหวัดตากเนี่ยร้านทองร้านหนึ่งแล้วมีโจรมาปล้น เคยดูข่าวนี้ไหมคะ แล้วเขาก็เจ้าของร้านสู้สู้ก็ต่อสู้กันด้วยอาวุธปืนโจรก็ออกไปแต่มีโจรอยู่คนหนึ่ง จ่อปืนไปอยู่นอกร้านแล้วจ่อปืนไปทางเจ้าของร้านเจ้าของร้านเห็นก็สู้มา คนก็ แล้วก็เสียชีวิต สังคมก็จะเป็นสองด้านด้านหนึ่งก็อ้าวทำไมล่ะเนี่ยเมื่อโจรมาสิทธิมนุษยชนนะโจรออกไปแล้วนะแต่มันมีวงจรปิดเห็นว่า โจรคนหนึ่งมันส่องปืนไปทางเจ้าของร้านภัยมันยังใกล้ตัวอยู่ภัยมันยังไม่พ้นน่ะการที่เจ้าของร้านเขาต่อสู้ป้องกันตัวสมควรแก่เหตุไหม อันนั้นก็สมควรแก่เหตุ ถามว่ามีความผิดไหมเจ้าของร้านมีความผิดไหมทำให้โจรมันเสียชีวิตน่ะมันก็มีความผิดแต่ได้รับการยกเว้นโทษค่ะ ตำรวจอ่ะสมมติตำรวจ วิสามัญ มีความจำเป็นต้องวิสามัญอย่างเงี้ยมีความผิดไหมมีความผิด แต่ได้รับการยกเว้นโทษเพราะว่ามันอยู่ในภาวะที่ว่าถ้าไม่ต่อสู้ไม่ดำเนินการแล้ว ผู้ร้ายมีอาวุธปืนอย่างเงี้ยเราก็ต้องป้องกันตัวลักษณะนี้เป็นต้นเพราะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีแบบนี้